วันนี้ก็มารีวิวกันเป็นเหมือนกับรุ่น airpod Gen สอง นะครับ ตัวนี้มีเขาโฆษณาว่า Wireless Charge ได้ด้วยนะครับ ที่ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยนะครับ สวัสดีครับ พบกับ PGS OON ผมผ่องธนรัตน์พงษ์คณะเจริญ Channel ของเราทำรีวิวสินค้าและเทคนิค ดี ไอ วาย หากวันนี้อย่างที่เกริ่นกันไปนะครับ เรามารีวิวหูฟัง Knock Off ของ airpod อีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ ก็ชื่อรุ่นเป็น FM02pods2air ตัวนี้งบประมาณราคาที่ไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็เข้าไปดูกันได้ที่ description ด้านล่างในส่วนของราคาที่ผมซื้อมานี่อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ใช้โค้ดส่งฟรีนะครับ เรามาแกะกันดูเลยนะครับ ตัวนี้ก็สต็อกไทยนะครับ ส่งมาใช้เวลาประมาณ หนึ่ง วันนะครับห่อกล่องมาก็ดูโอเคดีนะฮะ แกะออกมานะครับ โอ้ ครับเขาเขียน airpod ด้วยนะครับ หีบห่อมาไม่มีบับเบิ้ลนะฮะ ก็ใส่กล่องมาให้ดูเฉยๆเลยนะครับ เปิดออกมาปุ๊บ ด้านในก็มีคู่มือนะครับ คู่มือมาให้ก็เป็นตัว airpod เลย แล้วก็ด้านล่าง โอ้ มีสายชาร์จมาให้ด้วยนะครับ เราจะเก็บไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าสายชาร์จเรามีแล้วนะฮะ อึ๊บ เรามาดูที่ ตัว หูฟังกันสักนิดหนึ่งนะครับ ตัววัสดุก็เป็นพลาสติกนะครับ จะมีเลอะๆนิดหน่อยนะครับ สามารถเปิดออกมาที่ด้านบน ด้านล่างนะครับ เวลาเปิดปุ๊บก็จะมี ไฟสีเขียวตรงนี้นะครับ ติดขึ้นมานะครับ ในส่วนของการเชื่อมต่อการใช้งานนะครับ ดึงหูออกมาเสร็จมันจะขึ้นเป็นกดสแกนนะครับ จะขึ้น airpod ขึ้นมานะครับ เราสามารถกดแพร์ได้เลยนะ ครับ เท่านี้ก็ใช้งานได้เลยนะครับ ก็จะมีแบตเตอรี่โชว์นะครับ ในส่วนของ Android ในส่วนของการใช้งานกับ iOS นะครับ เราสามารถที่จะเปิดหูฟังตัวนี้นะ ใกล้ๆกับมือถือ iPhone ของเรานะครับ แล้วมันจะมี Pop up ขึ้นมานะครับ ให้เรากด Connect ได้เลยนะครับ แล้วก็กดปุ่มที่ด้านหลังนะครับ กดค้างไว้นะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้รู้สึกจะมีเซ็นเซอร์ที่ตรงนี้นะครับ จะเป็นเซ็นเซอร์ที่จับว่าเราแบบใส่หูแล้วนะครับ เวลาใส่หูเข้าไปกับหูเรามันจะเล่นอัตโนมัตินะครับ แล้วเวลาถอดออกมามันก็จะหยุดอัตโนมัติด้วยนะฮะ ในส่วนของการควบคุมนะครับ กดแตะสองทีนะครับ เพื่อเล่น กดแตะสองทีเพื่อหยุดนะครับ ส่วนด้านด้านซ้ายหูซ้ายนะครับ double tap มันจะเรียก Google Service ขึ้นมานะครับ การสวมใส่ก็ ประมาณนี้นะครับ เขาเคลมว่าเป็นไซส์หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ เหมือนกับตัว airpod เลยนะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าจะเพิ่มลด volume ไม่ได้นะครับ ต้องเพิ่มลดที่ตัวมือถือนะครับ เดี๋ยวขอลองฟังเสียง test สักครู่หนึ่งนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ครับผมในส่วนของคุณภาพเสียงที่ลองนะครับ มันโอเคเลยนะฮะ เสียงเนี่ย ก็คือ กลางแหลม เสียงเบสมาโอเคเท่าๆกันหมดเลยนะครับ เหมาะกับฟังเพลงทั่วไปฟังพอดแคสต์ทั่วไปนะครับ Audio Book ทั่วไปเนี่ยโอเคเลย แล้วก็การเชื่อมต่อของเสียงนะครับ เวลาเสียงเงียบเสียงดังนะครับ ไม่มี noise เข้ามาแทรกนะครับ การหยุดเสียงเงียบ การ เปิดเสียงขึ้นมาใหม่นะครับ ไม่มีอาการพ่นใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ดีมากๆเลยนะฮะ ในส่วนของความดังนะครับ ก็เท่าที่ฟังดูนะครับ ใช้เป็นมือถือเนี่ย ไม่ต้องเร่งถึงกับสุดนะครับ เร่งขึ้นมาแค่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะถือว่าดังมากแล้วนะครับ ความดังถือว่าโอเคมากๆเลยนะฮะ เดี๋ยวถัดมาเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องของการดูวิดีโอนะครับ ว่าจะมีความแหลกหรือไม่นะครับ เนี่ยนะครับ เท่าที่ลองดูนะครับ เสียงถือว่าตรงกับภาพเป๊ะเลยนะครับ ไม่แหลกเลยนะฮะ ถือว่าดีมากจริงๆนะครับ กับหูฟังตัวนี้นะครับ ตั้งแต่ใช้มานะครับ หูฟังที่ราคาไม่เกิน สามร้อย บาทนะครับ เพิ่งจะมีตัวนี้นะครับ ที่ผมคิดว่ามันเสียงตรงมากที่สุดแล้วนะครับ ไม่มีอาการแหลกเลยนะฮะ เดี๋ยวถัดมาผมจะลองทิ้งมือถือนะครับ ไว้ที่โต๊ะด้านบนนะครับ แล้วก็เดินไปที่ด้านล่างนะครับ ว่าตัวเสียงเนี่ยมันจะขาดหายไปตอนไหน หรือว่าจะไม่ขาดหายเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้ถ้าเกิดใช้งานอยู่ในบ้านแล้วเสียงยังไม่หายก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ สำหรับราคานี้นะครับ เทสกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราทิ้งมือถือของเราไว้ ตรงนี้นะครับ ครับ ตั้งแต่เดินมาจากบนบ้านนะครับ ตอนนี้อยู่ที่หน้าบ้านนะครับ เสียงไม่มีอาการขาดหายใดๆเลยนะครับ ก็เสียงดี โอเคนะครับ ต่อเนื่องนะครับ ครับผมเราก็เทสระยะกันไปแล้วนะครับ ในส่วนของการชาร์จนะครับ ก็เราสามารถใช้งานกับ Wireless Charge ได้เลยนะครับ หรือไม่ก็ใช้เป็นสาย Lightning ที่ด้านล่างนะครับ เสียบเข้าไปใช้งานนะครับ เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับ Wireless Charge นะครับ เนื่องจากผมได้ลองชาร์จบนแป้น Wireless นะครับ ชาร์จไปสักพักหนึ่งนะครับ มันเกิด ความร้อนนะครับ แล้วก็ตัวเคสเนี่ย มันหดนะครับ มันหดเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านในเนี่ยก็ยุบยุบนะครับ ตัวหูเนี่ยจะไม่สามารถใส่กลับเข้าไปได้นะครับ คือจะติดเลยนะฮะ ก็คือจะไม่สามารถปิดฝาได้นะครับ ตัวนี้ถ้าท่านใดซื้อมาแล้วนะครับ ก็แนะนำว่าอย่าใช้ Wireless Charge เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมจะทำการลองขอเคลมกับทางร้านนะครับ ได้ไม่ได้ยังไงจะมาแจ้งกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เรื่องของระยะเวลาชาร์จนะครับ ในสเปคก็น่าจะใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับในการชาร์จเต็มนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ หลังจากผ่านไปประมาณ สาม ชั่วโมงนะครับ ตัวแบตเตอรี่ก็หมดนะครับ ผมฟังเพลงที่ volume ประมาณ หกสิบถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยตอนที่แบตเตอรี่หมดนะครับ ตัวหูฟังจะดังตึ๊ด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 สองครั้งนะครับ แล้วก็จะดับไปเลยนะครับ ไม่มีเสียงรบกวนใดๆนะครับ แล้วก็การใส่ชาร์จเข้าไปใหม่นะครับ ตอนนี้ลองต่อกับ iPhone นะครับ ตัวแบตเตอรี่ขึ้นกลับมาว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ชาร์จประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ตัวเคสเนี่ยสามารถชาร์จหูได้ประมาณ สาม รอบนะครับผม เรามาดูในเรื่องของเสียงไมโครโฟนกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการอัดเสียงพูดนะครับ เข้าไปผ่านแอปในมือถือนะครับ กด Record แล้วนะครับ อ่านี่
ก็คือเสียงที่อัดจากเจ้า airpod ตัวนี้นะครับ ฮัลโหล test หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่นะครับ สวัสดีครับ พบกับ PGS OON ถ้าท่านเข้ามาชมเป็นครั้งแรกยินดีที่ได้รู้จักนะครับ ผมพงษ์ธนพงษ์คณะเจริญ Channel ของเราทำรีวิวสินค้าและเทคนิค ดี ไอ วาย นะครับ ฮัลโหล test หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่สวัสดีครับหนึ่งสองสามสี่ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึกนะครับ เสียงเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เราฟังพร้อมๆกันตรงนี้นะครับ ฮัลโหล test หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่สวัสดีครับ สวัสดีครับหนึ่งสองสามสี่สวัสดีครับ โอเคครับ
จากที่ลองฟังเสียงนะครับ ถ้าใช้คุยโทรศัพท์ทั่วไปนะครับ พอใช้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดจะเอามาอัดเสียงพูดภายในวิดีโออะไรอย่างเงี้ยนะครับ คิดว่าไม่โอเคนะครับ หลังจากที่เรา test กันเสร็จไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันสักนิดหนึ่งนะครับ กับ AirPods Knock Off ตัวนี้นะครับ FM ศูนย์สอง Pod ทู Air นะครับ คุณภาพเสียงใช้ได้นะครับ แบตเตอรี่ก็อยู่ได้ประมาณ สาม ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดท่านใดใช้งานในส่วนของ Android นะครับ การปรับแต่งปุ่มต่างๆเนี่ยจะทำไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าใช้กับ iPhone นะครับ เขาสามารถเข้าไปปรับแต่ง การ double tap ของปุ่มได้นะครับ ตัวงานตัวพลาสติกก็ เรียบร้อยสวยงามดีนะครับ ตัวนี้เท่าที่ใช้งานมาก็ถือว่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ถ้าท่านใดใช้งานฟังเพลงทั่วไป แล้วฟัง Audio Book ทั่วไปนะครับ ตัวนี้ราคา สองร้อยห้าสิบ กว่าบาทนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ ถ้าสนใจซื้อก็ลองกดเข้าไปดูได้ที่ลิงก์ใน description ด้านล่างนะครับ ใน Shopee นะครับ เป็นร้านขายอยู่ใน Shopee นะครับ ตัวผมไม่ใช่คนขายนะครับ ก็ซื้อมาเองไม่ได้รับการสปอนเซอร์แต่อย่างใดนะครับ ตัวนี้ยังไงเดี๋ยวผมลองใช้งานแล้วถ้าเกิดปัญหาอะไรภายในเดือน สอง เดือน สาม เดือนนี้นะครับ เดี๋ยวมาคอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะครับ หูฟัง AirPods Knock Off หูฟัง bluetooth ราคาประหยัดนะครับ มี Noise Cancelling ต่างๆนะครับ ก็ ลองคลิกเข้าไปดูได้ที่ playlist หูฟังราคาประหยัดที่ description ด้านล่างนะครับ มีรีวิวหูฟังราคาประหยัดมากมายหลายรุ่นเลยทีเดียวนะครับ และเช่นเคยนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับท่านนะครับ กดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ล่าสุดจาก PGS OON ของเรานะครับ ทุกๆ subscribe ทุกๆ like นะครับ มีประโยชน์ต่อ channel ของเรานะครับ แล้วก็ช่วยให้ท่านอื่นที่หารีวิวของหูฟังตัวนี้นะครับ ได้หาคลิปนี้เจอง่ายขึ้นด้วยนะครับ วันนี้ผมผ่องธันรัตน์พงษ์คณะเจริญขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีและมีความสุขของทุกๆท่านนะครับ ผมสวัสดีครับ